I'm sure the good citizens of Tropico intend to vote for you, Presidente.
โอเค ครับ กลับมาอยู่กับ Tropico 6 กับ MJ กัน ต่อนะครับ
Myself intend to vote for you for many, many to
เลือกตั้งสบายๆอยู่แล้ว 41-9 ชนะใสๆครับ โคตรแจ่ม part นี้เราจะไปลุยเรื่องการแปรรูปอาหารกันครับ นี่ แปรรูปอาหารต่างๆ จากที่เราทำพวกไพน์แอปเปิลหรือปลาธรรมดาส่งออกไป เราก็จะแปรรูปครับ ให้เป็นอย่างอื่น เช่นถ้าเราอยากจะแปรรูปให้เป็นยาสูบ เราก็เปลี่ยนให้เป็นซิก้าซะครับ แล้วก็เอาซิก้าส่งออก มันจะส่งออกในช่วงนี้ได้ครับ ช่วงนี้สงครามเย็นน่ะ ผมจะทำเงินให้ได้เยอะๆเลยครับ หลักแบบ 300,000 ขึ้นไป แล้วค่อยเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคหน้าไง จัดไป ไอตัวเนี้ยก็ใช้ตัวนั้นแหละครับ ยาสูบไปแหละในการทำนะ ซิก้า อ่ะฮะ ตอนนี้ผมสร้างบ้านข้างล่างเพิ่มไปครับ นี่ไง เอาให้เต็มๆไปอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่อยู่อาศัยไม่ค่อยจะมี ผู้ไร้บ้าน 95 เห็นไหม <laughs> โคตรเยอะ เพราะฉะนั้นผมต้องแก้ในส่วนนี้ให้ได้ก่อน Overall ยังสูงอยู่นะ เฟดอะยังน้อยอยู่ครับ แล้วก็เรื่องการแพทย์ครับยังน้อยอยู่ 33 เดี๋ยวนะ ไปดูคลินิก ได้อยู่คลินิก โอเค เพิ่มคลินิกไปครับ สักที่หนึ่ง บ้านมันเยอะ ต้องรองรับเยอะๆครับ คลินิกอะที่เดียวไม่พอหรอก น้อยไป ตรงนี้เลย แล้วทำไมคนเขาไปจุกกระจุกกันตรงนั้นวะน่ะ เต็มเลยดู เดินตรงนี้กันแน่นเลย อุตส่าห์ทำทางให้สวยๆ โอ้โห 25,000 เทรดอะไรได้วะน่ะ โคตรเยอะ โอเค รีบสร้างอันนี้ก่อนครับ แปรรูป นี่ เดี๋ยวลืม ไว้แถบนี้แหละ มันจะเป็นอุตสาหกรรมแล้วครับ ในช่วงเนี้ย สงครามเย็นน่ะ จะเน้นหนักไปทางอุตสาหกรรม แต่จะมีซันนี่ สภาแวดล้อมค้างอยู่ครับ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ นะ
That was a close one, Presidente.
สวยงาม
Apparently, some citizens need to be reminded just how much they love you.
216 โหวตให้กับเราครับ แล้วก็ 116 ได้อยู่สบายๆอ่ะ ช่วงนี้การแข่งขันจะสูง โคตรพูดเลยครับ
It's close, but our beloved Presidente remains Tropico's undisputed leader.
มาแล้วเรดิโอประชาชน อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋
Meanwhile,
อ ที่ขนส่ง
Now that the war is over, Presidente, we finally have a chance to demonstrate your unlimited greatness to the world.
Make Tropico Great Again ต้องเพิ่ม again เข้าไปด้วยนะ
I am so excited.
เพื่อความเท่ มันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 อย่างครับ ก็คือ International Landmark เป็นเหมือน Landmark สากลครับ ก็จะเป็นอันนี้ ส่วนอันที่2ก็จะเป็น Nuclear Club เราจะอยู่ในกลุ่มของนิวเคลียร์นะ แล้วก็อันที่3ก็คือทำให้ Tropico เราอ่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับสำหรับนักท่องเที่ยว ผมจะเอาอันแรกแล้วกันเป็น Landmark International ผมอยากเข้ากับกลุ่มซันนี่อ่ะ สภาแวดล้อมไง นะฮะ
Only a truly great leader would propose
ต้องสร้าง แลนด์มาร์คครับนั่นไง ใช่จริงๆด้วย
borrowing one of
อันนี้ก็ไว้ก่อน เริ่มมีแบบ quest ของแต่ละฝั่งมาแล้ว trade กับเขาก็ผ่านหรือจะรอ 179 วัน นะฮะ
Our money's at work, Prez.
quest complete
I optioned the stock, stocked up on options.
โคตรง่ายเลย นะครับไปแหล่งเงินทุนไปแหล่งเงินทุนน่าจะดีสุดเนาะ แต่ดูก่อนนะว่าเรา stand กับใครอยู่มั่งตอนนี้ ยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่อะ แล้วก็เป็นการทหารครับ ผมต้องดึงศาสนาหรือไม่ก็สิ่งแวดล้อมเข้ามาในนี้ให้ได้ครับเป็น faction standing อะ ส่วนเรื่องฝ่ายผมน่าจะไปฝ่ายกลุ่มตะวันออกนั่นแหละ ยังคงอยู่กับกลุ่มนี้อยู่ครับน่าจะดี แต่เขาให้ trade กับเขาอะเนาะฝั่งตะวันตกอะ โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะว่าใครทำเงินให้เราผมยังไม่ขออยู่กับใครทั้งนั้นครับตอนนี้เป็นกลางไปก่อนแล้วกันน่าจะดีสุด เพราะผมเน้นกับเงินไงใน part นี้ครับเราจะทำเงินให้ได้เยอะๆเลย ฝั่งตะวันตกก็น่าจะมียูเรเนียมนี่แหละครับที่ขายได้ โคคา แล้วก็กูดขายได้อยู่ แต่ต้องรอเงินก่อนครับเงินหมดตอนนี้โอเคไป speed สัก 4
The Presidente announces a new
รอให้เนี้ยเสร็จ
Snitch for Cash program.
มันน่าจะสร้างนานเลยแหละ
Report something suspicious today, and you could win fabulous cash prizes.
ไฟไหม้อีก แล้ว นาย 12,000ครับ ได้รอบละ 20,000 เองอะ อยากได้รอบละแสนนะนาย 20,000 มันน้อยไปครับมันสร้างอะไรเยอะไม่ได้เดี๋ยวไปดูแปรรูปก่อน ผมอยากให้ปรับสัก3ได้ไหมเนี่ย ไม่มีอีกมี4เลย นี่ครับตัวนี้จะสามารถแปรรูปเป็นกูดได้นะ จากปลาจากพายแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นกระป๋องเอาไปขายไงก็จะเป็นอันนี้ครับลำก็มี โอเคอันนี้ก่อน ชึบโอเค พายแอปเปิลผมน่าจะทำอยู่ นี่ไงครับ1อันโอเคเพิ่มอีกอันหนึ่ง น่าจะสวย พายแอปเปิล สวยเลยสีเขียวมาเลยนะเนี่ยก็แจ่ม เต็มเกาะ แล้วก็ปลาครับปลาอยู่ตรงนู้นโคตรไกลปลาไอ้นี่ยังไม่ได้สร้างเลยเนี่ย อย่างเซ็ง นี่ไงปลามีอยู่ตรงนี้ครับ สามารถมาหาปลาได้นะ เดี๋ยวลองเงินก่อนจะเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง เอ้า บ้านพังเหรอ แล้วดูเขามาปลูกบ้านกันตรงนี้ดิ บ้านสังกะสีอย่างเยอะ อันนี้ผมผลิตทองไปครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีแบบที่ส่ง เป็นอาวุธอะ เราต้องทำที่ส่งป่ะหูยมันใช้เงินเยอะเนี่ย ชึบ 2,000 แล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านให้เป็นชุมชนเลยครับแถบนี้ เพิ่มความสวยงามจะได้ไม่เป็นบ้านสังกะสีแถบนี้ เดี๋ยวปรับใหม่เลยแล้วกัน ให้เป็นแถบบ้านไป1 2โอเค3หลังครับแล้วก็ทำถนน นี่ก็ได้ แล้วก็จะมีแถบชุมชนทางนี้ขึ้นมาใหม่ครับ ทีมสร้างต้องมีที่เกาะเนี้ย ถ้าเราอยากให้ไวๆนะ เนี่ยแล้วก็ทำตัวนี้ครับ สำหรับสร้างไงดีแล้วแหละคนก็จะได้ไม่ตกงานกันในเกาะนี้ สร้างมันทับไอ้บ้านสังกะสีนั่นแหละ 8,000 เงินติดลบโคตรเยอะ โอเค speed ตอนนี้ผมยังไม่เข้าสู่ช่วงหน้าครับ ก็คือขอเก็บเงินก่อนนะ เตรียมความพร้อมไง ต้องมีเงินเยอะๆ เพราะว่าในยุคหน้าเขาจะเน้นการเงินกันแล้วครับ เราต้องมีเงินหนามากเลยนะ ถึงจะเข้าสู่ช่วงหน้าได้แบบ 100% ต้องเก็บเงินก่อน
As a captain of industry, I often think about getting my own boat.
มาแล้ว ดูแลเรื่องอุตสาหกรรมครับคนนี้ อ่ะฮะ น่าจะได้เลยแหละ newspaper ผมน่าจะสร้างแล้วแหละ นี่ไง ก็สร้างไปแล้วนี่ เปลี่ยนข่าวบ้างไหม อันนี้มันจะได้3ครับ $3 ต่อครอบครัวนะ ที่อ่านข่าวเหมือนขายข่าวอ่ะ นะฮะ research อ๋อ เสร็จแล้วครับ ไม่ได้ตั้ง research อะไรไว้ อันเก่าผมน่าจะ research หมดแล้วนะ เฮ้ย เหลืออันเนี้ย อันเนี้ยน่าสนมากเลย โอเค อันนี้ดีกว่า อ๋อ ไฟฟ้าด้วยนี่ อันนี้ผลิตแล้วครับ โอเค rolling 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 เราต้องรีบส่งออกก่อน trade นี่ไง ซิก้า ซิก้า 1,000K 12,000เหรอ มีใครให้สูงกว่านี้ไหมเนี่ย โอเค อันนี้แหละ เซ็นสัญญา banana ยังไม่ส่งเลย แล้วเดี๋ยวผมไปเพิ่มไฟอีกนะ ไฟไม่มีครับ เราต้องทำไฟฟ้าเข้าก่อนแล้ว ต้องทำครับ เป็นทางเดียว โอ้ย ใช้พลังงานโคใช่ไหมเนี่ย มันใหญ่อะฮะ เอาไว้ข้างในนี้นี่ดีกว่า ต้องสร้าง station แยกไปอะโอเค อย่างเงี้ยแหละ ผมไม่อยากให้อยู่ใกล้เมืองไงครับ ไอตัวนี้จะใช้พลังงานจากน่าจะ coal นะ coal ครับ โอเค coal ผมผลิตอยู่แล้วแต่โคตรไกล นี่ไงเมืองใหม่กำลังเริ่มสร้างนะ ต้องรอตรงนี้เสร็จก่อน ผมผลิตไฟฟ้าก่อนดีกว่าตอนนี้ เงินยังได้เรื่อยๆอยู่ครับ ไม่มีปัญหาหรอก ชึบ โอเค ทำอันนี้เสร็จก่อน จะได้รู้ว่ามันถึงหรือเปล่าไง เข้าเมืองได้ไหม
Do not worry, Presidente.
เฮ้ย
These tremors surely do not herald a big quake.
เวร กรรม แผ่นดินไหว
Unless you say it is okay.
สร้าง safe zone ข้างใน building โอเค จัดให้ เราต้องเตรียมความพร้อมครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ย
The palace has announced new seismic tests to investigate the robustness of our infrastructure.
ดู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 
Don't be alarmed,
ภูเขาไฟมันจะระเบิดไหมวะเนี่ย
but do shelter under doorways.
We can't bank on saving the planet if people don't have any interest in being green.
มันอุ่นๆ แล้วอะเอามาแล้ว ครับ level up โอเค เดี๋ยวเราทำให้ซันนี่เธอ เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันอุ่นไปแล้วไง อาจจะระเบิดอีกทีก็ได้ครับ ต้องรอดูอุ้ย แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว ต้องให้ประชาชนเขาดูแลกันดีๆนะช่วงนี้ จะเกิดสึนามิไหมเนี่ยซวยเลยนะเนี่ยถ้าเกิดสึนามิอ่ะโอเคหยุดแล้วครับ มีที่ไหนเสียหายมั่งไม่มีเลย โคตรแจ่ม ยังได้อยู่อันนี้ผมยังไม่ได้สร้างไง จากแบบตั้งแต่นู้นน่ะ เดอะคาวมาโจมตีอ่ะผมก็ไม่ได้สร้างเพิ่มเลยครับ เทรดเรียบร้อย 6,000 เหรอ weapon ก็ส่งได้เนี่ยยังต้องการ weapon อยู่นะตะวันออก จัดไปดี อันนี้เราก็ส่งออก2อย่างครับ ก็คือซิก้านี่ไงซิก้าผลิตอยู่น่าจะทันเลยแหละ มีต้อง2แปลง แล้วก็เป็นไอตัวนี้ที่ต้องการไฟฟ้าอยู่ ต้องทำให้เสร็จก่อน แล้วก็จะสามารถรับพายแอปเปิล กับปลาครับ มาผลิตเป็นกระป๋องได้ไงส่งออกไป สบาย แล้วเฮ้ย
Say war is good for business.
อะไรวะเนี่ย คุยกันเหรอ
Really good for business
ฝั่ง ทหารกับฝั่ง
is making a ton of money without anyone dropping their bombs anywhere near you.
นายทุนครับคุยกัน ฝั่งนายทุนก็บอกว่าเราสามารถทำเงินได้เป็นตันๆเลยนะโดยที่ไม่ต้อง dropping the bomb อยากจะทำธุรกิจแบบนี้ไหม Presidente แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งทหารนะธุรกิจมันก็คือการทำปืนทำรถถังแล้วก็ทำเรือรบเท่านั้นเองนั่นแหละทำนองนี้ไง แล้วก็จะมีภารกิจสองฝั่งให้เราเลือกครับอ๋อเหมือนก็มาถกเถียงกันสองฝั่งนี้ไง อีกฝั่งหนึ่งก็บอกให้เราจัดการเรื่องนิวเคลียร์ซะ ส่วนฝั่งนายทุนก็บอกให้เราเริ่มจัดการเรื่องการท่องเที่ยวครับผมจะเอาวันนี้แหละ ผมจะไม่ลุยเรื่องนิวเคลียร์นะ ฮะ เพราะผมจะไปข้างซันนี่ไง ให้เรา research ตัวนี้เหรอ Mandatory เดี๋ยวดูก่อน อ๋อแยกการใช้ขยะ เพิ่ม upkeep ครับ 20% คือทำให้พื้นที่อยู่อาศัยมีมูลค่ามากขึ้นนั่นแหละอันเนี้ย แต่มันจะไปลดค่าความนิยมของการอยู่อาศัยไง ก็อาจจะมีแบบผู้ไร้บ้านมากขึ้นครับอันนี้ โอเคทำก็ได้ research 2อันเลยพร้อมกันโคตรเท่ ผมจะไปกับฝั่งซันนี่เนี่ยแหละครับ ทำให้เป็น standing ตัวหลักเราให้ได้นะ เอาไอ้พวกนี้ออกไป น่าจะดีสุด มี paper เราก็สร้างแล้วนี่ไงนาย ทำไมไม่ผ่านอันนี้วะเนี่ย ไอ้นี่
I don't know about you, Presidente, but
อ๋อโอเค สร้างแหล่งท่องเที่ยวไว้ก่อน quest โคตรเยอะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าเป็นไงมั่ง ฝั่งแบบขุดเหมืองขุดทองเราเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยโอเคนี้เสร็จแล้ว น่าจะส่งออกได้แล้วล่ะครับตัวนี้ รอแบบคนมาอยู่อาศัยถ้าสร้างอันนี้ได้ก็สบายแล้วครับ เพราะว่าเขาจะได้มาสร้างฝั่งนี้ได้ไง แล้วก็จะมีบ้านเติบโตขึ้นมาฝั่งนี้ เอ้า ไฟไหม้ น่าสงสารนายเรียบร้อย 30,000แล้ว สวยงาม เริ่มขยับขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ผมต้องเอาหลักแสนให้ได้พูดเลยฟันเป็นไงพวกนาย มันน้อยมากเลยข้างล่างอ่ะสีแดงอ่ะ เดี๋ยวไปเพิ่มให้เขา อีเดน แล้วก็ตรงนี้ ผมชอบช่วงสงครามเย็นสุดแล้วไง ผมจะอยู่กับช่วงนี้นานๆหน่อยครับสัก3 part เน้นเก็บเงินเยอะๆตัวนี้ได้ยังเอ้าไฟไม่ถึง นี่ไงก็ได้แล้วนี่ ผมต้องจ่ายไฟออกเป็นไอ้นี่เหรอ ย่อยออกไปอย่างนี้เหรอนี่ไงอ๋อมันถึงแค่ตรงนี้ครับ ขอบล่างของเกาะเท่านั้น เราต้องจ่ายไฟย่อยออกไป ข้างบนนู้น2 อัน มันจะได้ถึงไงจะได้ถึงสถานีนี้ โอเคไฟถึงแล้วครับนี่ไงได้แล้ว เราก็สามารถผลิตอาหารกระป๋องได้แล้ว เดี๋ยวขอซื้อไอ้ license เพิ่มก่อน เน้น trade เน้น trade ช่วงนี้ 5,000 10,000 ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ อาหารกระป๋อง เจ้าพ่อแห่งการ trade เอ้า อาหารกระป๋องขายไม่ได้ทั้งนั้น เซ็งโคตรเลย ผมก็อุตส่าห์ ทำไอ้นี่ เลย trade ไม่ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ทำให้ประชาชนเรากินนี่แหละ เราทำนมให้เป็นชีสได้จากตัวนี้ เอาไว้ส่งออกได้ไงจัดไป แต่ว่าผมมีฟาร์มนมอยู่ นมเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย ไปตรงนี้เลย ใกล้ๆกัน เป็นโรงงานแล้วเนี่ยแถบเนี้ยโคตรแจ่ม แล้วบอกไม่ใช่อุตสาหกรรมโรงงานนาย เต็มบ้านเต็มเรือน นมก็ได้จากพวกนี้เหมือนกันครับนี่ไง นี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อผมมีปลาอยู่แล้วครับ ประชาชนยังกินได้อยู่สบายๆตอนนี้เราจะเน้นส่งออกไง อ่ะฮะ สวยงามได้อีกที่หนึ่งข้างหลังนี้ ปึ๊บ 28,000ครับเงินยังได้อยู่เรื่อยๆนะ รออันนี้อัพครับ นี่ไง ผมขอผ่านอันนี้ก่อนแล้วกันเอาเทรดมา เนี่ยผ่านนี้ก่อนแล้วกันครับ จะได้จบ part นี้กัน trade เรียบร้อยดูเงิน 60,000 เป็นไงล่ะ สุดยอด การ trade เราไม่ใช่ปัญหาไปดู trade ต่อ ราคาเริ่มแบบคงที่แล้ว ช่วงนี้ อาหารกระป๋องก่อนแล้วกันเนาะ ชึบ อาวุธทั้งนั้นนะอาวุธล้วนๆเหลือช่องว่างช่องหนึ่ง เอาเป็น ซิก้าครับซิก้าโคตรสูงราคา เทซิก้าไปเถอะ รวยแน่นอนครับช่วงนี้ ดีนะผมทำตรงนี้ไปแล้วเนาะ พอมาปรับปรุงในช่วงนี้สบายเลยแปรรูปกันมันโคตร แต่ไปดูกฎหมายเพิ่ม อุตสาหกรรม Factory 15% Job Quality 10% แล้วก็การส่งออก ราคาเกี่ยวกับพวกเนื้อเนี่ย 10% ครับ แต่จะไปลดอุตสาหกรรม standing 10 เนี่ยก็จะเป็นอันนี้ครับ 10 ไอตัวนี้มันจะส่งผลยาวมากนะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆก่อนไง เดี๋ยวรอนั้นเสร็จก่อนดีกว่า ผมจะได้เปิดกฎหมายไง มีในที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ High School Effect ขึ้น 25 จัดไปดิ
As convenient as it
สวยงาม รู้สึกว่ามหาลัยยังไม่มีนะ หรือเปล่าอะ อ๋อมีแล้วนี่ไง โอเค จัดให้พวกนาย โอ้โห โคตรใหญ่ ในเมืองไม่มีที่ลงแล้วเนี่ย แน่นเอียดเลย เอาไว้แถบนี้ นี่ไงเพื่อความสวยงาม ข้างหลังไอ้นี่เรา White House แจ่มสุด ไปดูข้างล่างดิ ประชาชนของผมอยู่ดีกินดีไหมข้างล่าง ส่งไม่ทันวะ ต้องสร้างท่าเรือเพิ่มปะเนี่ย นี่ไงท่าเรือครับ 9,600 ทำให้เป็นอีกเมืองหนึ่งเลยไง จะได้ส่งออกสนุกสนานเพิ่มเติม โอเค จัดไป ข้างล่างก็จะเป็นชุมชนเพิ่มเติมออกมาอีกครับ อีกชุมชนหนึ่งของเรานั่นเอง เพิ่มฟันนี่ให้เขาไป ฮะ ชอบเพลงเนี้ย โคตรแจ่ม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมในการขุดเหมืองล้วนๆเลยไง เนี่ยเราส่งออกได้ครับ เอ้าบ้านตรงนี้ไหม้ กลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วนะ เนี่ยพังไปแล้ว
The citizens are demanding elections, Presidente.
สวยงาม โหวตอีกแล้วเหรอ
It seems that they want a choice in how they are ruled.
เท่าไหร่วะเนี่ย 7 โห37ไม่เห็นด้วย
So selfish.
เราต้องพูดทุกรอบอะ อ๋อ มันจะไปเน้นหนักกับไอ้เรื่องบ้านนี่แหละ เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าครับ อันนี้เป็นเฮาส์แล้วกัน แล้วก็รับปากเขาเป็นเรื่องจ็อบ เพราะว่าจ็อบผมสามารถทำได้นะ อ่ะฮะ พูดแล้ว
My friends, you are the dedicated ones for whom no hardship is too great.
ฮะ
Viva Tropico!
Viva Tropico ดึงได้12เองเหรอ โอ้โคตรน้อย 13% เองอ่ะ มีสิทธิ์นะเนี่ย มีสิทธิ์โดนเด้งออกจากเกาะ สวยแล้ว สวยแล้ว ต้องทำอะไรให้ผ่านสักอย่างหนึ่งก่อน เดี๋ยวดู research ก่อนนะ ใกล้แล้วครับ รอ research เสร็จสำหรับ part นี้ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้เรื่องนี้กัน part หน้าไง โอเค trade เงินน่ะได้เรื่อยๆเลยเห็นไหม เงินไม่ใช่ปัญหาเลยอะ แต่เรื่องเนี้ย support อะน้อยลงแบบโคตรๆ อาหารกระป๋องก่อนละกัน 4,000 น่าจะดีสุดนะช่วงนี้ อาวุธนี่ไง อาวุธขายได้ 15,000 อาวุธแพงครับ ขายไปเลยอาวุธ15 18เฮ้ยมีสิทธิ์อยู่อะ ประมาณ 3% โอเคเดี๋ยวไปสร้างบ้านเพิ่ม คันที่เฮาเลย คนไร้บ้านผมว่าน่าจะน้อยนะมันไม่น่าจะเยอะหรอกครับ มันไปติดตรงไหนวะ15 18มีสิทธิ์แพ้เลยเนี่ยพูดเลย ตรงนี้ โอเคส่งออกกันใหญ่เลยเว้ยไว้แถบนี้ให้หมดบ้านเนี่ย เขายังมีบ้านอยู่แถบนี้อยู่เห็นปะข้างหลังอะ ต้องแก้ตรงนี้ก่อน ถ้าแก้ได้ก็อาจจะดึงคะแนนเราขึ้นมาได้นะ โอเค homeless 46ครับอ๋อไม่แปลกใจเลย ต้องมี homeless แล้วสร้างนี้เลยสร้างขึ้นใหม่ครับ บ้านตรงไหนที่ไร้บ้านกันพวกนายนี่อยู่ตรงนี้ อัดกันอยู่แน่นเลยเนี่ยแถบนี้ แล้วผมก็จะทำถนนทางนี้เพิ่ม ตัดมา แล้วข้างหลังนี้ก็เป็นบ้านนะ เราก็ไปเน้นเรื่องเงินซะส่วนใหญ่เลยเนาะ part นี้ไม่ได้ดูแบบประชาชนมีบ้านอยู่บ้านอาศัยเลย เน้นเงินเน้นเงิน สี่หลัง เสร็จยัง research ผม ใกล้แล้วครับรอ research เสร็จจะได้จบ part นี้กัน ใน part นี้เงินไม่ใช่ปัญหาแล้วครับดูดิ เงินขึ้นแบบโหดๆเลยอะ แจ่มสุด เสร็จแล้วใช่ไหม นี่ชึบเพิ่มไป
Recycling is our way.
สวยงาม ก็เรียบร้อยครับสำหรับการทำตัวนี้ ผ่านและ ที่เหลือก็ต้อง level up เขาเราก็จะได้ค่าตรงนี้ไง ส่วนเรื่องการเลือกตั้งตอนนี้มา21 17มีสิทธิ์อยู่นะ เรายังมีสิทธิ์แพ้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นต้องทำไอ้ตรงนี้แหละผมว่าน่าจะดีสุดเนี่ยพื้นที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ทำตามพวกนี้ครับน่าจะทำให้คะแนนเราดึงกลับมาปกติไง อ่ะฮะวันนี้ก็สวยงามสำหรับการทำเงินเข้าและส่งออกเกาะเราก็เป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียว 62,000 แล้วครับสำหรับเงิน ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยทีเดียว เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่ไม่มีหนี้ไม่มีสินไงโคตรแจ่มอะ วันนี้ก็ไปแล้วครับเจอกันต่อ part หน้ากับ tropico 6 และ MJ เหมือนเดิมนะครับ การเลือกตั้งได้แล้วอ่ะ สวยงามเลย โหวตให้เรานะนาย เราอุตส่าห์ทำให้พวกนายมีความสุขกันเนี่ย ใช่เรื่องวะเนี่ยเมาอีกแล้วไอ้นี่
What does he mean by
จิ้มจิ้ม